Help Car 24ช่วยเหลือฉุกเฉินเรื่องรถตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ลูกค้ารถเสียในมอเตอร์เวย์ Toyota Wish ไดชาร์จเสียนะครับ ผมก็ให้รถสไลด์ไปยกมา ส่วนผมก็เตรียมความพร้อมนะเพราะลูกค้าเวลามีค่านะครับ ก็เตรียมไดชาร์จนะครับ ไว้พร้อมแล้วก็ รถสไลด์ไปที่มอเตอร์เวย์ก็เดี๋ยวยกกันมาเจอกันที่แยกโป่งนะครับ แยกโป่ง แล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ลูกค้ามีปัญหารถเสียนะครับ ในเขตพัทยาและใกล้เคียงนะครับ โทรหาผมได้นะครับ 0863050805 นะครับ Help Car 24ช่วยเหลือฉุกเฉินเรื่องรถตลอด 24 ชั่วโมง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มุ่งหน้าไปรอลูกค้าที่แยกโป่ง เสร็จแล้ว รถสไลด์ก็ยกมาเจอกันที่แยกโป่ง แล้วก็เปลี่ยนไดชาร์จให้ลูกค้า และลูกค้าก็ได้กลับไประยอง ไม่เสียเวลากันนะครับ